ทุกคนทางแห่งการ ไปเป็นผู้มีฤทธิ์นั้นนะครับ มันเป็นทางที่ เรียกได้ว่า ทางที่หนีจากความเป็นคนนั่นเองนะครับ การเป็นผู้มีฤทธิ์นะครับ ก็คือหนีจากความเป็นคนนะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ เช่น หมายความว่าการที่คุณอยากจะเหาะเหินเดินอากาศได้นั้นนะครับ คุณจะพัฒนาจิตนะครับ ไปเป็นจิตของสัตว์นะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดสัตว์อากาศ หรือว่าสัตว์ที่มีปีกนั่นเองนะครับ ซึ่ง การพัฒนาจิตตรงเนี้ย แรกๆมันก็ยังจะเป็นกายคนอยู่นะครับ ก็คือไปเหาะในกายทิพย์แทนนะครับ ส่วนพอร่างคนเนี่ย มันสิ้นรอบหมดอายุขัยไปแล้วนะครับ คุณจะได้อัตภาพร่างใหม่ที่เป็นนกเป็นแมลงเป็นอะไรที่มีปีกนั่นเอง เพราะว่าคุณฝึกจิตที่ให้คุณชอบในการมีฤทธิ์ในประเภทการเหาะเหินเดินอากาศนะครับ เมื่อคุณได้อัตภาพร่างใหม่ คุณจึงได้ร่างสัตว์ที่มีปีกหรือเป็นนก เป็นแมลงนะครับ นั่นคือการบินได้นะครับ และ ใครที่ อยากดำดินได้นะครับ ก็ จะได้อัตภาพร่างใหม่เป็นสัตว์ที่ดำดินได้ เช่นไส้เดือนนะครับ หรือใคร อยากว่ายน้ำได้ก็จะได้เป็นสัตว์น้ำไปนะครับ นั่นคือ แรงปรารถนาแรงของการอยากมีฤทธิ์นะครับ จะทำให้ได้อัตภาพร่างใหม่เป็นร่างที่ ได้ฤทธิ์นั้นๆนะครับ ซึ่งการเป็นสัตว์นั้นนะครับ การเป็นร่างสัตว์ธรรมดา ปกติทั่วไปนั้นนะครับ ก็คือเป็น มีฤทธิ์ทางจิตนะครับ สัตว์ทั่วไปก็จะมีฤทธิ์ทางจิตอยู่แล้ว เป็น ในตัวสัตว์นั้นจะมีเจโตอยู่แล้วครับ ก็คือมีอภิญญาทั้งหลายแหล่อยู่ในตัวสัตว์นั้นอยู่แล้วนะครับ สัตว์จึงมีพลังจิต มีการธุรกิจ ซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะครับ การที่ ไปใช้ฤทธิ์ในทางจิตมากๆนะครับ ก็จะทำให้เป็นเส้นทางสู่การเป็นสัตว์นั่นเองนะครับ มันเป็นการวนลูปนะ มันเป็นการ พัฒนาเป็นวงกลมนั่นเองนะครับ จาก มนุษย์ผู้มีปัญญา ก็กลายเป็นมนุษย์ผู้มีฤทธิ์ก็กลายเป็นร่างสัตว์ไปนะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือ ตอนนี้มันมีการที่มา การที่มาสร้างสื่อนะครับ ที่ทำให้มนุษย์เบื่อการเป็นคนหรือเบื่อชีวิตนั้นนะครับ เพราะเหตุใดมันจึงมีสื่อแบบนี้ออกมานะครับ สื่อแบบ คือมันมีไอ้พลังจิตวิญญาณเนี่ยมันสามารถครอบงำมนุษย์ได้นะครับ คือสัตว์ทั้งหลายนะสามารถครอบงำจิตใจมนุษย์ได้นั่นเองเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายจะมีพลังจิตเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ สัตว์แต่ละอย่างนะครับก็จะมีพลังจิตที่ต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะมาครอบงำมนุษย์นั้นมันก็ไม่ยากนะครับ ผู้มีฤทธิ์ที่อยากกลับมา อยู่ในร่างมนุษย์อีกครั้งนะครับ แต่ว่าตนเองนั้นอยู่ในร่างสัตว์อยู่นะครับ แต่อยากกลับมา เป็นร่างมนุษย์อีกครั้ง จึงจะต้อง ดึงจิตของ มนุษย์นะที่อยู่ในร่างมนุษย์ปัจจุบันนะ ให้หลงออกจากร่างไปนะครับ ก็คือหลงออกจาก การเป็นคนออกไปนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือเขาจะ ก็ต้องสร้างอารมณ์ให้เบื่อการเป็นคน เบื่อการเป็นมนุษย์นะครับ เพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณที่ครองร่างมนุษย์นั้นนะหรือว่าพระพุทธเจ้านะ หลงไปกับ การมีฤทธิ์การมีอะไรนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะ ให้ร่างนั้นนะ ว่างซึ่ง สติและดวงวิญญาณนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นการสลับร่างนะครับ ก็หมายความว่าตัวตายตัวแทนนะครับ เพราะคือคุณจะเข้าไปเป็นมนุษย์คุณก็ต้องเอาไว้ ให้วิญญาณที่เป็นมนุษย์นั้นออกจากร่างไปก่อนนะครับ แล้วคุณจึงจะได้มาสวมร่างแทนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้เรื่องวุ่นๆที่มาของสื่อที่ทำให้มนุษย์เบื่อชีวิตแล้วนะครับ ก็คือเหตุผลก็เพราะว่า ต้องการที่จะสลับสับเปลี่ยนร่างกันนั่นเองนะครับ ของพลัง ในโลกของจิตวิญญาณนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในโลกของมนุษย์ทั่วไปก็อาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าคนที่อยู่ในโลกวิญญาณจะรู้นะครับว่า วิญญาณที่จะต้องการขึ้นมาเป็นมนุษย์นั้นนะครับ ก็จะต้องหลอกล่อให้วิญญาณที่เป็นมนุษย์อยู่แล้วนั้น สละ ร่างหรือว่าสละความเป็นมนุษย์ทิ้งไปนะครับ จึงจะได้ขึ้นมาครองร่างแทนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเป็นระบบ สังคมของโลกวิญญาณนะครับ ก็คือ เมื่อผู้มีฤทธิ์อยากกลับมาเป็นร่างคนอีกครั้งนะครับ เขาจึงจะต้อง มีกระบวนการที่จะให้ วิญญาณที่ครองร่างคนนั้นถอยออกจากร่างนั่นเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ ในเรื่องราวของ โลกทางวิญญาณนะครับ